เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ็กโตวันนี้ก็อยู่กับเกมถังซาน Open World นะทุกคน ก็ดูเหมือนว่ากิจกรรมของเกมนี้เนาะกิจกรรมแรกก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็นี่เลยมันจะเป็นกิจกรรมในส่วนตัวนี้เลยนะนี่ มันน่าจะเป็นเหมือนกับกิจกรรมแบบไต่หอปะแล้วก็น่าจะทยอยเปิดเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแหละมั้งนะ แล้วมีรูปหมาลมมาอย่างเงี้ย ตัวต่อไปอาจจะเป็นหมาลมหรือเปล่านะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นเหมือนกับบอสเนาะ ก็เหมือนทำให้มาตีบอส แล้วก็ เก็บ แล้วก็ทำ damage ให้ได้แบบทำระยะเวลาให้จบได้แบบเร็วๆอะอะไรประมาณนั้นมั้ง อ๋อไม่ดิ มันน่าจะอันนี้มากกว่า น่าจะคล้ายๆกับเก็บดาวมากกว่าเนาะ แล้วก็จะได้รับของรางวัลตามระดับในส่วนตัวนี้ด้วย แล้วก็จะได้เป็นอันนี้มา อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาแลกอะไรได้เนี่ย อ๋อเอามาแลกในส่วนตัวนี้เหรอ เฮ้ย อันนี้คืออะไร อ๋อ รูนเฉย ตกอกตกใจหมด นึกว่ามันแบบได้เป็นวิญญาณยุทธอะไรพวกนี้ <laughs> แต่ที่น่าแลกสุดก็น่าจะเป็นดอกไม้ดอกไม้นี่เป็นสิ่งที่ควรแลกสุดแล้ว แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกอันนี้ พวกรูน แล้วก็เป็นกระดูก แล้วก็เป็นตั๋ว ที่เหลือก็เป็นพวกของทรัพยากรต่างๆนะ ถ้าจะแลกก็แลกได้ มันก็คุ้มอยู่ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นของด่านนี้นะสิ มันเล่นยังไงเนาะ โอเค เหมือนกับว่ามัน ให้เราทำ2ทีมอีกแล้วเหรอ หลังๆนี่แบบว่าเราต้องทำ2ทีมค่อนข้างที่จะบ่อยอะนะ มาทีมแรกก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็บัฟในส่วนตัวนี้ก็คือยังเลือกไม่ได้เนาะ โอเค ยังเลือกไม่ได้ ทีม2ของเราก็เป็นอันนี้แล้วกัน ทีมคลอนห้าวเทียน นี่ ลุย บัฟเปิลอะไรเราไม่มีทั้งนั้นนะ ตะกี้ลืมดูเลเวลเลยว่ะว่ามันเลเวลของด่านนี้มันใช้เลเวลเท่าไหร่ ถ้าเกิดเรามันใช้เลเวลมาเยอะก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่มั้ง
接招吧，你能躲开吗？执棋落子，后援登场，天时地利，
46เนาะ
尽在掌握。
ประมาณ46ก็ไม่น่ายากเท่าไหร่หรอก ส่วนสไตล์การเล่นนี่คือยังไงวะเนี่ย
无坚不摧，
ก็คือแบบค่า wave
无声
ค่าเป็น wave ให้หมดเหรอ
速可断水。
เดี๋ยวรอดูไปก่อนก็แล้วกัน
逆于有终。无处可逃！哎，你以畏惧隐匿其撼动天地！
มาขยายวงกว้างไป
退后，我来。
绝对压制，溺于影中。
โอ้ ทำไปเล่นไปแล้วเนี่ย คือมันมีเป็นหลุมลมด้วย
逃得掉吗？
หลุมลมนี่ก็คือทำ
听我的，
damage ใส่เราแล้วเนี่ย
不必担忧。无声，速可断水。
เรียบร้อยอ๋อก็คือ เล่นวิธีการเล่นก็ง่ายๆก็คือแบบเหมือนฆ่าเป็น wave นะฆ่าให้หมดเป็น wave แล้วก็ภายในตอนเล่นมันจะมีเป็นแบบเหมือนกับ buff ของด่านด้วย อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นเหมือนกับพายุเหรอ
九宝月，琉璃宝光，护佑大家。
เมฆฝนไหมอันเนี้ย
哎，嘿，
เอาเลยขอเอาเทียนฟาดไป <laughs> โอเคมายืนตัวคงตัวแข็งอะไรเนี่ยทุบแม่ง
隐匿其中。
เอาเลยเซล
退后，我来，绝对压制。
เออทุบเลย
九宝月，玉，
โว้ย
太慢了。
แล้วก็อย่างถึกเลยนะตัวพวกนี้แล้วก็โอ้โห มันไม่ได้ถึกหรอกเราตีเบา <laughs> มันเหมือนว่ามันจะถึกนะแต่จริงๆแล้วเราตีเบา
顺从于我，
เอ้าก็โหก็อุตส่าห์หลบพ้นแล้วนะ
尽在掌握。
ยังโดนคลื่นกระแทกกลับมาโดนอยู่อีก
隐匿其中，蓉蓉驾到。九宝月，玉，
มันคงไม่แค่2ตัวมั้งเว็บเนี้ย
你能躲开吗？无坚不摧，
โอเคล็อกแม่งเลย
尽在掌握。哎，撼动天地！九宝月，
เรียบร้อย
玉，隐匿其中。
โอ้โหยังมีมาเพิ่มอีก 3ตัว
九宝神光护。
ถามจริง
九宝月，无声，速可断水。想抓我？执棋落子，退后，我来。你已畏惧。
วายุสวรรค์ปันป่วน
匿于影中，
ไม่ทัน เหมือนเดิม
撼动天地。
มันจะติดทีม2เหมือนเดิมอะเพราะทีม2ผมมันยังไม่สุดอะถ้าเทียบกับทีมแรกอะนะ
九宝降临，尽在掌握。
太慢了。破阵，只在一瞬。
เรียบร้อย อันนี้คือแบบไม่มันบังคับไม่ผ่านเลย ถ้าเกิดว่าจบภายในเวลาที่กำหนดไม่ได้ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นข้อเสียเหมือนกันนะ คือมันเหมือนมันบังคับทำ2ทีมจนเกินไปอะในกรณีของบางคนที่ไม่ได้ทำเอาไว้ทั้ง2ทีมอะหรือไม่ก็อาจจะปั้นเอาไว้แต่อาจจะยังไม่สุดอะคือแทบจะเล่นกิจกรรมพวกนี้ไม่ได้เลยอะ อันนี้ขนาดถังซานผมมันอันนี้นะ ขนาดค้อนผมเวล49นะ แต่ว่ายังไม่ได้อัพมันแค่ไม่ได้อัพวงแหวนเท่านั้นเองอะ ก็คือยังไม่สามารถเอามาเล่นได้อะ ขนาดทีมที่แบบว่ามันตึงมันพอเล่นได้อย่างทีมนกไฟอะ ก็คือยังถือว่ายากอยู่อะ โดยรวมแล้วก็คือแบบว่าใครไม่ใช่แบบตันๆหน่อยก็น่าจะเล่นกิจกรรมพวกนี้ยากหน่อยอะนะ แล้วมันดูได้ป่าวว่ามีใครผ่านไปแล้วบ้างมันดูไม่ได้ด้วย อ่ะช่างเถอะเราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรอยู่ละ ส่วนในส่วนตัวนี้ก็คือเป็นการตีบอสเพื่อเก็บคะแนนเนาะก็แน่นอนนะว่าคือมันมีระยะเวลาจำกัดเหมือนเดิมห้องแรกก็ประมาณ 1.3 นาทีเนาะ30 นาทีแล้วก็ห้อง2ประมาณ5นาที ผมคงไม่เล่นให้ดูนะว่าเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็เล่นไม่ผ่านเพราะงั้นน่าจะไม่เล่นให้ดู ใครที่เล่นอยู่ก็ลองดูก็ได้ทีมผมนี่ก็คือแบบว่ามันไม่ไหววะมันไหวแค่ห้องเดียวเดี๋ยวไว้พอผมปั้นทีมแรกมันสุดๆเมื่อไหร่เดี๋ยวผมมาทำทีม2ให้มันสุดๆบ้างดีกว่า เพราะว่าตอนนี้มันเหลืออีกนิดเดียวคือตอนนี้สายปีกกับสาย ค้อนนะปั้นสุดละเดี๋ยวว่าจะย้ายทรัพยากรทั้งหมดมาลงสายค้อนของทีมที่2ดีกว่า ไม่งั้นนี่ดูทรงแล้วก็คือเดี๋ยวกิจกรรมที่จะมาต่อจากเนี้ยดีไม่ดีอาจต้องใช้2ทีมไปเรื่อยๆด้วย แล้วก็ไอ้นี้มันเหลือแค่17ชั่วโมงด้วยนะ โอเคก็เป็นว่าคลิปนี้ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดี
先谋后行，制胜秘法。
ครับ